โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับ วันนี้ก็ BEUS เข้ามาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกว่าจะอัพได้เล่นเอาสัก 4:30เลยนะพี่ <laughs> GM น่าจะคิดอีเวนต์อยู่ว่าจะย้อมสีมันดีไหมนะ หรือว่าจะทำอะไรดี สรุปอะไรล่ะครับ จี้ใหม่ครับพี่ นะครับเอาจี้ใหม่มาอยู่นะครับ มีจี้อะไรบ้างมานะครับ มีอะไรอ่ะ บอทกับดักเพชร ว้าว แล้วก็ เกาะร้างซูเปอร์ แล้วก็มีจี้พวกเก่าๆมาใหม่ด้วยใช่ปะ อันนี้อีกครั้งกับ 11 จี้เครื่องรางอะไรอะ limited อีกแกโอ้โห limited นี่คือต้องเติมไหม <laughs> limited นี่คือต้องเติมป่ะพี่ โอ้แบกพิทักษ์ดอกไม้สี่ลุงครับสำหรับใครมีบันบอลแล้วยังไม่มีนะครับ ควรที่จะหาไว้ครับ อันนี้เหรอ ราชาที่ถูกในประเทศบริการเหรอ แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ ผมไม่ค่อย ฝ่ายตรงข้ามย้าย2ครั้งขึ้นไปใน1 turn โอกาส ก็ใช้ได้อยู่ หมัดทุนไรกานะครับ ก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะ ถ้าใครชอบก็จัดได้ก็ดีอยู่ นะครับ เกาะลอยฟ้ามรกต โอ้ หลายจี้เลยว่ะ นะครับ ใครอยากได้จี้ไหนก็ไปจัดได้นะ เดี๋ยวเรามาดูจี้ใหม่ดีกว่านะครับ ของวันนี้เนาะ นะครับ ว่าน่าหาไว้ไหม แล้วเป็นความสามารถอะไรนะครับ ผมขอดูตรงนี้แล้วกันนะครับ มันจะได้ดูความสามารถไอ้นี่ Limited นะครับ Limited นี่เปอร์เซ็นต์เท่ากันไหม 60 80 100 นะครับผม อันนี้ล่ะ 60 80 100 อ่ะ โอเคครับ Limited ก็เปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับ เดี๋ยวขอดูความสามารถนะครับ คือเมื่อฉันตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโอกาส 60% ติดตั้งกับดักสปริง เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% นะครับ ยกเว้นข้ามทางและย้ายไปยังพื้นที่ว่างที่ไกลที่สุดนะครับ 2 ครั้ง แล้วก็มีโอกาส 100% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับ ที่ใช้กับฉันนะครับ โอกาส 100% หรอ 100% นี่ป้องกัน2ครั้งปะวะ แต่มันขีดทับนะเว้ยทุกคน มันขีดทับนะ ให้ 100% เลยเหรอ มันไม่ได้เขียนรวมนะ โอ้ มึงให้ เขียนผิดปะเนี่ย <laughs> เฮ้ย อันนี้ผม นี่ถ้าเขียนมาจริงนี่คือได้ 100% นี่คือน่าหาไว้นะ ไม่กู GM แม่งเล่นลิ้นไงนะครับ เอ้า พอดีว่าเขียนมาผิด ขอดูที่ประกาศหน่อยได้ไหม เอ้ย ผมขอดูก่อนแล้วกันนะ โอกาส 60% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย นี่ไง เล่นลิ้นไงไอ้สัตว์เล่นลิ้น เล่นลิ้นเขียนหลอกเฮ้าโอ้โห เหลี่ยมจัดพี่ โอ้ พี่ก็เหลี่ยมเกิน สรุปให้ 60% นะครับ แม่งเหลี่ยมเกินเขียน 100% บักหัวคุ้ย <laughs> โอ้โห นี่ถ้าใครดูแค่ตรงนั้นเนี่ยโอ้พี่ 100% สุ่มดิครับ แล้วตรงนี้เขียน100ไหม ตรงนี้เขียน100ไหมพี่ 100% ครับ โอ้โห GM นี่มันฉลาดจริงๆเลยนะครับแม่งหลอกผู้เล่นได้ เฮ้ย สรุป ก็ใช้ได้ก็ดีอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับ ก็ดีอยู่แต่ผมไม่ค่อยชอบนะ มีโอกาส 60% ใช้ได้อยู่นะ แต่ก็อาจจะเอาไปว่ะเดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้อะไร นะครับ เกาะล้างโล่ซูเปอร์นะครับ ทุกครั้งทุกการทอยเต่ามีโอกาส 45% ชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุด2ขั้นนะครับ เมื่อไม่แสดงผลต่อตัวที่ลด 10% นะครับ แล้วก็มีเมื่อฝ่ายตรงข้าม ย้ายขึ้นไปนะครับ 2 ครั้งขึ้นไปโอกาส 80 ส่งไปเกาะล้าง เอ้ยนี่น่าใช้นะ ไว้สลับกับหลายๆจี้ นะครับ แต่อันนี้มันก็น่าใช้อยู่แต่ว่าผมมองว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อย เพราะว่ากันตายน่าจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยกับดักสปริง มีป้องกันเอฟเฟกต์แต่ก็น่าใช้นะ แต่ก็น่าใช้ จริงๆก็อยากได้ 2G ถ้าอยากได้ 2G ก็จะหมดเยอะเกินว่ะ ขอ G เดียวก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อน ถ้ายังไงก็อาจจะปิดเอา 2G ว่ะ มันก็ดีทั้ง2นะ ก็พอใช้ได้นะ ดูแล้วอ่ะ อาจจะได้ใช้นะครับ ผมมองดูด้วยว่าแม่งใช้ได้ใช้บ่อยไหม เพราะว่าจี้ความสามารถจี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ มีป้องกันเอฟเฟกต์ มีกันตายให้ มีกับดักให้ ใช้ได้อยู่ แต่ว่าเจ้านี้มาก่อนแล้วกัน เกาะโล่ซูเปอร์เนี่ยนะครับผม เนาะ อันนี้ต้องระวังนะทุกคน แม่งหลอกเราเว้ย แม่งเขียน 100% ในหอก เอ้ย บางคนแม่งมาเห็น โอ้โห 100% ไม่สุ่มเลย <laughs> สรุปแม่งโดน GM ล่อแดก อันนี้อะไรอ่ะพี่ โอ้ GS ผมก็เยอะแล้วนะครับ อ่ะ ก็สุ่มแบบ100แล้วทุกคน หมดเป็นหมื่นเลยนะ ก็เลยแบบไม่อยากจะทำเยอะอะนะทุกคน เอาไงดีวะ อู้แพ็กการ์ดว่ะ ว้าว แพ็กการ์ดหายากด้วย มาให้เติมอีกแล้ว โอ้โห อันนี้เหมือนเห็นอยู่นะ แวบๆ ผู้แสงเกียรติยศอะไรเนี่ย เกาะล้าง ดับเบิล เบิ้ล30หรือเบิ้ล25 อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ เยอะจังวะ อันนี้ของอีเวนท์ที่แล้ว เนาะ แล้วก็มีไอ้นี่ตรงนี้ครับ เนี่ย มันหาจากไหนวะ ลูกบาศก์สุ่ม จังหวะดนตรีของลิง เอามาจากไหนไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ดู นะครับ อุ้ยถ้าใครยังขาดนะ มาเติมได้เนาะ แต่ผมคิดอยู่ว่าผมจะเติมไหมเว้ย เติมมันก็โอกาสปิดยากอีกแหละ คูณ3คูณ3คูณ3ขาดอยู่ไม่กี่ใบไง แต่ว่ายังขาดการ์ดทองอยู่นะ ไม่รู้จะเติมหรือเปล่า เพราะว่าผมยังขาดการ์ดทองอยู่เว้ย ขาดอีกไม่กี่ใบเองนะเนี่ย ก็ใกล้จะครบแล้วเนี่ย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่ก่อนแล้วกันเนาะ แต่มันก็น่าใช้ทั้งสองแหละ แต่ผมมองว่าอันนี้น่าจะได้ใช้บ่อย อีเกาะล้างอะ เกาะล้างซูเปอร์ แต่อันเนี้ยก็ <tsk> ใจก็อยากได้อยู่ แต่ขอสุ่มที่นี้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบทเยอะเนาะทุกวันเนี้ยทุกคน แต่ถ้าใครชอบอยากจัดไว้2จี้ก็ได้นะ ดีทั้งสองผมว่า ไป ตอนนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยเหรอ ผมมีอยู่ 212,700 แล้วกันนะครับผม ประมาณนั้น ไม่รู้จะโดนไปเท่าไหร่แล้วกันนะครับ ไปปลายมันคือ 12,700 นะครับ ไป สุ่มต่อครับ ไปเลยคุณพี่ โอ้โห แสงแปดแบบนี้มันสิได้อะไรล่ะครับ ไปครับ ชะตากรรมมาแล้ว <laughs> วัตถุดิบแม่งไม่ออกเลย โอ้ กับดักมา2 อันนั้นน่าจะออกยากปะ ไอ้ที่เราได้อันแรกอะ หรือยังไง กับดักมาอีกแล้ว ใช่ น่าจะไอ้ที่เราได้อันแรกออกยากเว้ย นี่ไง ไอ้เหรียญนี่น่าจะออกยาก โอ้โห แสงมาแบบนี้ไม่น่าลุ้นเลยอะ จริง แสงมานี่โอกาสไม่ได้เลย <laughs> มึงจะให้เอสเราก็คงไม่ใช่เนาะ สุ่มไปเลย10เลยเนี่ย มันไม่มีอยู่แล้ววัตถุดิบพวกเนี้ย นะครับ มันอยู่ในเดอะซูเปอร์ทุกวันเนี้ย แจกเพชรเยอะแม่งก็เอาเพชรเราเยอะได้ทุกคนนะครับ มันแจกเพชรเราเยอะมันก็เอาเพชรเราเยอะเหมือนกัน อ่ะ เหรียญมาครับ ต้องใช้กี่อัน 10 อันหรือเท่าไหร่ ขอดูแป๊บนึงได้ปะ แต่ถ้าปิดน้อยอาจจะจัด 2G ก็ได้นะครับ ใช้1 1แรกเป็น A บวก อ๋อ เป็นขั้น เป็นขั้น ลืมไป อันนี้มันต้องเป็นขั้น โอเค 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 เราก็ต้องใช้ทั้งหมด 25 อันนะเนาะ 25 อัน ต้องใช้ 25 อัน ตอนนี้ได้มา 3 ผมจะนับแค่นั้นละกันเนาะ ไอตัว ไอเป็นเหรียญน่ะ อะไรไม่ได้อ่านชื่อด้วย เนี่ย ไอตัวเนี้ยนะครับผม อี ล้อบอทเนี่ยนะครับผม อ่ะ ได้มา4อันนะครับ ไม่ได้ครับ อุตส่าห์ไม่เห็นแสงนะ ตอนนี้เราได้มา4 ต้องหา 25 อันนะครับ อ่ะ 5 ไม่รู้อะไรออกยาก แต่เหมือนอันนั้นจะออกยากนะ อีล้อน่ะ แต่กับดักน่าจะออกง่ายอยู่นะครับ ตอนนี้ได้มา5เนาะ ไปครับ ยาวๆไปตอนนี้ก็จะ 2,000 เพชรแล้วนะ 6 ครับ อุ้ย เหมือนจะอวยอยู่ หรือเปล่า เนี่ยพอพูดเหมือนจะอวยเนี่ย มันจะไม่อวย <laughs> ไม่ใช่แต่พูด ไม่น่าจะพูดเลยอะเราอะ คือพอพูดจะอวยปุ๊บเนี่ย คือแบบ เอาละ เริ่มล็อกผมละ นะครับ แม่ง ไปครับพี่ โอ้ย ไม่ออกเลย ไปครับ ตอนนี้6เนาะ6หรือ7แล้ววะ6แหละนะครับ ไปครับ ไม่ได้อะไรเลยอันไหนไงพอผมพูดว่าจะอวยปุ๊บอะ <laughs> เกมล็อกผมละ <laughs> รู้ดีแล้วอ่ะเพื่อน รู้ดีเกิน7ครับ ไม่ออกครับ ไม่เป็นไรครับ ต่อไปครับ6 6 7 7 7อยู่ มาดิครับ ไม่ออกครับ สุ่มๆไปครับ มา ทุกวันนี้ไม่ได้ขาย GA G อะไรนะ ขาย GS 8 <laughs> ครับ แต่เหมือนอันนี้จะแซงแล้วปะ หรือจะแซงกับดักไป 9 อาจจะแซงกับดักแล้วแม่ ก็พอๆกันเนาะ 9 9 แล้ว 10 ครับ ไปต่อครับ โอ้ 11 ครับ ไปต่อครับ แต่ว่ามันก็ออกผมว่ารู้สึกว่าออกเท่าๆกันนะของผมอะ 11 อยู่นะตอนนี้ 12 ครับ 13 ครับผม 14 15 เอ้ย มาว่ะ หรือว่าจะแซงอันนั้นแล้ววะ 16 ครับ ไปต่อไปต่อ แต่กำลังคิดอยู่ว่า จี้นั้นผมจะได้ใช้บ่อยเปล่าวะ กำลังคิดอยู่ ไอ้จี้ ไอ้นั่นอะ บอทอะ แต่ก็เหมือนจะน่าใช้อยู่อะ ขายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันต้องได้ขาย S อีกแหละ นะครับ เดี๋ยวขาย A บวกไปก่อนนะครับ เดี๋ยว S ค่อยมาขายทีหลัง เพราะบางทีมันชอบคลิกทวมนะผมมันชอบโดนแสง 16 ไหมเมื่อกี้ 17 นะครับ โอ้ ทีนี้ไม่ออกเลย 17 อยู่นะครับตอนนี้ ไปต่อครับ 18 ครับ 19 20 ครับ อุ้ย ผมว่ามันแซงได้นั่นแล้วมั้งกับดักอะ 21 ผมว่าไอ้นี่ออกง่ายละ <laughs> กับดักไม่มาแล้วตอนเนี้ย กับดักหายกิบเลย ไปต่อครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว21หรือ20วะ ลืมแล้วอ่ะ อ่ะกับดักมาหน่อย เออโอเค อ่ะกับดักมาโอเคสวย อ่ะโอเค ใกล้แล้วแหละ ผมว่าใกล้ครบแล้ว โอ้โห มา3เลยพี่ ครบยัง ครบไหม เอาสรุปกับดักได้มาแค่14โอ้ยตายแล้ว โอ้ผมว่าแม่งออกเยอะอยู่นะ สรุปไม่เยอะหรอ <laughs> ไอ้ห่าเอ้ยสลับกับดักได้มา14ผมว่าแม่งก็ออกเยอะอยู่นะเว้ย อะไรวะ โอ้โห เสียใจว่ะ ตอนแรกนึกว่ามันออกเยอะกว่าไอ้นี่อีกนะ สรุปได้มา14อัน ใช่ไหม ไอ้เนี่ยมันเปอร์เซ็นต์เยอะกว่า เปอร์เซ็นต์เท่ากัน ล้อกับไอ้กระดาษสร้างอะ เปอร์เซ็นต์เท่ากันเลย อ้าว ตอนแรกผมก็นึกว่าแม่งไอ้นี่เว้ย โอ้ สุ่มต่อ สุ่มต่อครับ อะไรวะ 14อันเองอ่ะ โอ้ ไม่เอาแล้วพี่ โอ้ ตอนแรกผมนึกว่ามันออกแซงไอ้นี่อีกนะ โอ้ จบข่าวเลยอ่ะ อุตส่าห์ดีใจนึกว่าจะปิดน้อยซะแล้ว <laughs> สรุปไม่น้อยแล้วพี่ น่าจะหมื่นอยู่นะครับ กับดักมา โอเคสวยครับ 10 เท่าไหร่อ่ะ 15 โอ้ขาดอีก10อันเลยเหรอ 16 17 เออ โอเคสวย 18 เออ มา เออ ตอนแรกก็นึกว่าออกเยอะนะ 18 ไปแล้ว ไปต่อครับ มันก็โดนเป็นหมื่นอยู่นะ ผมคิดว่า แต่ก็อยากได้ทั้งสองอยู่อะแต่ก็จะหมดเยอะเกิน มองดูแล้วอาจจะไม่ได้ใช้มาก 19 20 ครับ บางทีก็กลัวมันทำ dark มาด้วยแหละนะครับ หรือจะไม่ทำแล้วทุกวันนี้ dark ไม่มาเลยอะหรือว่า GM แม่งกะขายอย่างเดียวเลยอะจี้ dark อะ คือไม่ทำมาละจี้ dark รอขายอย่างเดียวเลย คือแบบให้เราเติมอย่างเดียว ทุกวันเนี้ย <laughs> ทุกวันนี้แม่งให้เติมอย่างเดียว ทุกวันนี้แม่งอะไรก็แทบจะเติมหมดแล้วนะทุกคน มือ ทุกวันนี้แม่งกูเป็นเกมยาจกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ใช่เศรษฐีแล้วเนี่ยไอ้ชิบหายคนเล่นนี่เป็นยาจกแล้วเนี่ยโอ้โหเติมเยอะเกิน เติมไม่พัก ได้มากี่อันแล้วอ่ะคุณพี่20ยัง19 18 19 20 20ครับขาดอีก5อันครับพี่ ไปกันต่อ <laughs> ไปกันต่อ ไปกันต่อโอ้แต่ว่ากำลังจะโดนหมื่นเป็นหมื่นแล้วเนี่ย จี้เดียวอ่ะ 21ครับ ไปครับ สุ่มไปครับ 22ครับ อันนี้10,000แล้วนะเนี่ย กำลัง10,000แล้วเนี่ย อ่ะ 10,000แล้วครับ ตอนนี้หมดไปที่ 10,000ครับ ได้มา 22เนาะ ไปกันต่อครับ พี่ ยังครับ สุ่มไปครับพี่ 23ครับ 24 25ครับ ปิดครับผม โดนไปประมาณหมื่นนิดๆครับ 14,400นะครับ โดนไปประมาณ 14,400ครับ ถ้าเอา2อันก็คงหมด 20,000นะทุกคน แต่มันก็น่าใช้อยู่นะ โดยส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะได้ใช้เว้ย กันตายใช้บ้าง ไม่ใช้บ้าง คิดอยู่ แต่มันอาจจะไม่ได้ใช้บ่อย แต่มันก็เป็นจี้ที่ดี มันมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายให้ มีกับดักไว้ แต่อาจจะไม่ได้เล่นมากอะผมว่ากันตาย เนาะ ไม่หาดีกว่า <laughs> เอาแต่โล่แล้วกันนะครับ ไว้สลับเปลี่ยนกับหมวกอะไรอย่างเงี้ยไงทุกคนแบบว่า มันก็น่าใช้อ่ะนะ ผมว่ามีเนรเทศไปให้ด้วยมันก็โอเค ไม่ได้น่าเกลียด โอเคครับ ได้มาแล้วครับ แลกไปครับพี่ แลกไปครับผม แลกไปยาวๆครับพี่ แลกไปพี่ แลกไปครับผม ผมจะเอาเป็นเกาะล้างซูเปอร์แล้วกันนะครับ ดูว่าผมน่าจะได้ใช้บ่อย อันนี้ผมไม่น่าจะได้ใช้บ่อย แต่มันก็เป็นจี้ที่ดีอยู่ แล้วก็ต้องระวังด้วยนะทุกคน ไอ้เหี้ยแม่งทำหลอกเราอ่ะ โอ้โห คนไม่กดเข้าไปกดอ่านตรงนั้นน่ะ ไอ้เหี้ยเสียรู้แม่ง GM เลยเนี่ย โอ้โห ที่ GM แม่งก็ร้ายเกิน นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ขอทำจี้เดียวก่อนแล้วกันนะทุกคน มันก็ดีอยู่ แต่ว่าผมคิดว่าผมไม่ได้ใช้บ่อย นะครับ ผมไม่ได้ค่อยน่าจะไม่น่าจะได้หยิบมาใช้บ่อยก็เลย ไม่หาไว้ดีกว่าแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ